ไปบ้านไหนก็จะเจอแต่น้องๆสี่ขานะคะแต่ละครั้งนะคะ จอดรถปุ๊บวิ่งมาเลยทักทาย ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนาะค่ะ บ้านเรือนก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ตรงนี้พอดีมาดามเมืองโพมา เลาะดูแถวๆบ้านนะคะ เป็นบ้านเพื่อนบ้านเนาะค่ะ นานๆมาครั้งนะคะ พอดีมีธุระนะคะ ว้ายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆนะคะ บริเวณบ้านสะอาดมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นทุ่งนาน่าอยู่มากทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพเดอร์ค่ะ วันนี้พาไปเลาะเล่นยามเย็นนะคะ อากาศสดชื่นมากเลยนะคะ ลมโกรกทั้งวันเลยค่ะวันนี้ ตอนนี้ก็คือมาตอนเย็นๆนะคะ พอดีมา ธุระนะคะ แล้วก็จะเข้าไปในโคกอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะไป โคกไปป่าเนาะค่ะ พอดีจะไปบอกบุญด้วยนะคะ ตรงแถวนี้เขาก็จะเรียกว่าสายอ่างเนาะค่ะ สายอ่างห้วยหินกองโพธิไพศาลอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านมาดามโพทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็ยังผู้คนยังไม่ เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ ถ้าจะไปข้างในปุ๊บก็คือ มีบ้านผู้คนอาศัยอยู่ข้างในลึกเลยล่ะค่ะ วันนี้มาดามโพจะพาไปที่นั่นนะคะ พอดีจะไปบอกบุญด้วยนะคะ ชีวิตชนบทยามเย็นๆก็จะประมาณนี้นะคะ ข้าวในนาก็สวยๆนะคะ ปีนี้น้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ฝนก็ไม่ตกประมาณ2 อาทิตย์กว่าแล้วนะคะ หวังว่าฝนจะตกมาอีกสักครั้งสองครั้งนะคะ เพื่อต่อชีวิตข้าวนะคะ บางที่ตอนนี้ข้าวเริ่มเหี่ยวแล้วเนาะค่ะ แต่แถวนี้เขามีน้ำอ่างห้วยหินกองนะคะ ก็จะมีน้ำตลอดเลยนะคะ เถียงนาก็ไม่มีคนอยู่เนาะค่ะ ตรงนี้จะเป็นคลองน้ำ ที่เขาปล่อยนะคะ น้ำอ่างค่ะ ตรงนี้ก็จะถึง นาบ้านมาดามเมืองโพเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็หลายกิโลเมตรอยู่นะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวมืดค่ำเนาะค่ะ จะเรียกว่าหมู่บ้านก็ไม่ใช่นะคะ จะเรียกคุ้มหรืออะไรดีเนาะค่ะ พอดีว่าชาวบ้านนะคะ ย้ายมาจากโพธิไพศาลเพื่ออยู่นาอยู่ไร่นะคะ ก็ประมาณ10 กว่าปีได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คล้ายๆเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ เดี๋ยวมาดามเมืองโพจะพาเข้าไปดูเนาะค่ะ ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรนะคะ ถนนก็ยังเป็นถนนลูกรังนะคะ แต่ว่ามีเสาไฟฟ้านะคะทุกคน ตอนนี้ฝนไม่ตกก็ถนนก็จะเรียบไปเลยนะคะ แต่ถ้าว่าตอนไหนฝนตกนี่ก็จะแฉะจะโอ้ยเสาไฟฟ้าเอียงไปหมดแล้วค่ะทุกคนจะล้มไหมเนาะค่ะ ไม่น่าล้มนะคะ เหมือนจะล้มมากเลยนะคะ ขับไปบอกบุญเรื่อยๆนะคะทุกคน พอดีมาดามเมืองโพก็จะมาบอกบุญนะคะ พอดีจะขึ้นบ้านใหม่นะคะ ก็เลยขับมาตอนเย็นๆนะคะ พอดีตอนกลางวันงานยุ่งมากเลยนะคะ บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนา แต่ก่อนก็แถวนี้เป็นป่าหมดเลยนะคะ ก็จะมีชาวบ้านแล้วก็มีที่นงที่นาอยู่แถวนี้ ก็บุกเบิกไปเรื่อยนะคะ จนเป็นคล้ายๆหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าจะเป็นแถวนี้ก็จะเป็นโพธิไพศาลทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าผู้คนอาศัยอยู่เยอะไม่แน่ วันหนึ่งอาจจะกลายเป็นหมู่บ้านมีชื่อหมู่บ้านก็ได้นะคะ บรรยากาศชนบทบ้านเราค่ะ มาดามเมืองโพก็มาแถวนี้ประจำนะคะ แต่ไม่เคยมาถ่ายคลิปเลยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ ตรงโน้นสีฟ้าจะเป็นบ้านยูทูบเบอร์นะคะ คนดังนะคะ ในโพธินั่นเองนะคะ บรรยากาศสุดยอดเลยนะคะที่นี่นะคะ คืออยู่แบบว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ มีบ้านก็ประมาณ10 กว่าหลังนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพี่ๆน้องๆกันนะคะ ก็จะย้ายถิ่นฐานมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็หมู่บ้านก็ไม่ค่อยมีผู้คนนะคะ ทำอย่างเด้ค่ะ ตอนนี้วัวก็เข้าคอกแล้วนะคะวัวควายนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นบ้านพี่ๆน้องๆ มาดามโมโพเช่นกันนะคะ ขับไปเรื่อยๆนะคะ บ้านก็จะห่างๆกันนะคะ ทางนี้ก็คือไม่มีทางออกนะคะ ก็คือสิ้นสุดที่บ้าน ชาวบ้านนะคะแล้วก็ไม่มีทางไปต่อแล้วนะคะ ถ้าใครหลงเข้ามาก็คือว่าไม่สามารถไปต่อได้นะคะเพราะว่าทางตันนะคะ ไม่ใช่10กว่าหลังแล้วสิน่าจะประมาณเกือบ20หลังได้แล้วนะคะ มาครั้งก่อนยังไม่เยอะขนาดนี้นะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือว่าบางคนก็มาปลูกบ้านเพิ่มนะคะ มาแล้วค่ะมาถึงบ้านที่เราต้องมาแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องเช่นกันนะคะ ทำอะไรกันอยู่เนาะค่ะ มาดามโพมาบอกบุญนะคะ
เห่าดีขนาด มาพี่เด้ เดี๋ยวดูปิดอันนี้ได้ยังโอ้บ้านหลังโน้นอีก อ้าวโกรโกรโกร โอ้โอ้โอ้ โอ้จ้าเลย สเปียวสเปียวเฮาสเปียวเฮา เอาหมวกนอกไปเก็บก่อน อ๋อมีหมูมีหมามีกาไก่ เอากรอระ ไปอย่าตั้งบนไปแล้ว พอจะตานรู้นะ ปาดสมุน ไอ้ไอ้ อุ้ยคนนั้น ธุรกิจพนนะคะนี่ ไปถ่ายธุรกิจพนก่อน พอต้องบนนะเท่าหลา บนให้เนี่ยป๊าดผ้ามันมีลายเนาะ บ้านพน ปนอเนี่ยย่อมกระต้อมปนอเนี่ย ให้ในเด้เบีย กระต้อมให้ในเด้ โอ้ย จัดการเว้ย ได้แต่เสีย มันยังก็ต้มให้เนี่ยนะ
จ้า
แต่บนธรรมดาเนี่ยค่ะไปเครื่องจงโรพระเท่านี้นะ สังทงสังฆทานเนี่ยนะ
ไปวิจะไปตะละ โอ้พอวิตะโล
เนาะตะบนอยู่ โอ้กัดนั่นนะเจอแล้วไปนอนตะ ยังก็ต้มไปนอนในมาเจอกับปลากี่กา ปลากี่กาจะบาจะพก มอนี่เด้
ยงเด้อ นี่แซ่คุก
ไอ้ต้องท่านเพิ่งนั่นเด้
เออละตัวนี้มาหัวกันต้องกี่หัวตัวนี้
โหไปรถพระล้นพระอ่อนเนี่ยนะ
กี่
ฮะ
บุญมี
ฮะ บืนเถอะฮะบืนไปจ่องใหม่เนาะ
จงแบบนะ
จ้องเถอะจะกัดมีมี อ๋อจะกัดมีจ้องจะกัดมีจะกัดไม่อะเนาฮะ
เจ้าละ
บืนเถอะจ้าไม่ส่งออกแล้วบัดนี้ ฮะ
ก็ใช่
แน่ จัดเนาะ พูนชี้ไหม แล้วแต่เนาะ
อืม
โอ้จะนอนในเลยปั่นแบบสไตล์ในเลยเนาะ สมัยใหม่เนาะ ฮะ โอ้เนี่ยสมัยใหม่นี่
ก็ไหนนะพี่ก็ตกให้ในจานอะไร
โอ้นี่ไง ฮะ
ไม่เลย
โอ้คักเลย อืม บุญเถอะ โอ้ยมายามเรียงฮะ
เก็บดีอัน
เปรแก๊บไหม
เออไปเก็บเราตามบางก่อนรุ่งกันกี่จะเราตากเศร้าเลย
โอ้
เก็บว่า
อื
กำเจ้าก่อนดาวตา
เปรแก๊บ เนี่ย
สบายมัน
ถ้าเรามีอาชีพจริงพระ
สมัครใหม่เลย
เนาะขายด้วย
เอเซ่
ป้าโทไม้กวาดเพิ่นก็ไม้กวาดโบราณนี่บัดนี้ ใช้แบบนี้เนาะ
ไม่กวดเอากระโดดมันโดนอะไรดอก
นู่นด้วยฮะ
รึงเลย
รึง
แล้วบุญแล้ว
ต้นแบบรึง
เออ
เนาะสมัยก่อนจะใช้แบบนี้หมดเลยนะ
เออแล้วก็ใส่แบบนี้ใส่แบบโบราณโบราณ
นี่เด้อ เอาชัดๆก่อน แจ้งๆบ่นะ
ไม่กี่ได้ยี่จอนี่เดี๋ยวเท่านะ
อืม
เออเท่านี่เดี๋ยว อย่าละบ่
เออ แต่ว่าให้กระตะบอนพร้อมเนื้อลายอ่อนเปาะอ่อนเฮียงนะเนื้อ ไปเถอะ
มันมีแต่มันเสีย
เออ
ไหน
ก็นะ
ตะ เนี่ยตะเหี่ย สรุปสรุป สรุป มา
โอ้มีม้านำทางแล้วหน้าปอในปอมากี่ยะ
ที่ปั้นในปีนั้นเดี๋ยวสุดที่นั่นยิ่งโอ้
ฮะ สุดตะกี้
โอ้
โอ้ทางตันเนาะ
ปั้น
สุดที่เดียวแล้วก็ตีกลับเนาะ
จ้ะ เออ
โอ้เจียวปันตะลงตะลิงกักเนาะ
โอ้มันก็จะนั่นเลย
เออ
เยอะเยอะ
ตะเด้ ยมก็ตั้มบ่ไป จะหาเตอสมอ
ปอเตออันนั้นอีน่าปอเตอไม่เลย
ว่ามันเศร้ากับเจ้าบ้านเจ้าพกเนื้อได้นะ
นอนยังก็ต้มไป โอตาเนี่ยกี่ช่วยนี่สมองกี่นะอะไรยังก็ต้มไปตาบนอ้อ แต่ความบุญนะ
บุตรกองบุญตะสังฆทาน
แต่ตอน
ตะสังรู้นะเอ้า
โทษ
โอ้ยบุญเฮ้ยเสือกลับเนื้อได้
ก็ได้มา เพลงยังไง
โอ้ยแล้วกลับเนื้อมัน
แต่
ที่ใจเฮ้ย
ก็จำชื่อดอก
โอ้ยามเย็นเลย
อันเฮือนยายลุง
มาเชื่อให้แซงคลิปเตือนอะไรไปให้เอาไปติดแล้ว
นี่นะ
อะครูเนาะแต่ว่าส่ง
ที่จะบินเลี้ยวเนาะ
ส่งแต่อันทันสมัยกว่าอะไรไปแล้วดอกแต่มันก็คล้ายๆกันนะ
อะไรมาคิดเขียนเลยแต่บางมองไอ้สักครู่เลยนะสักคน
รู้แล้ว โอ้ยจอกหลอก สอนมาจอกหลอกมาเลย
โอ้จบได้ไง เราได้ก็มีก็บัวช่วงด้วย
ไปมอนห่างเลยเนาะ ต่อละ ดูอีกพี่เจ้าลองให้ได้ได้ เนี่ยดิ อันนี้
แล้ว ได้มาแกปล่อยยังก็มาตอน
อันมีกลิ่นอันสั่งกลิ่น
กินเหรอ
อันสั่งกลิ่นนั่น้
โอ
อาจารย์เนอะเนี่ยนะ
ต้องกิน
ตอนนี้กลับแล้วนะคะค่ำแล้ว กลับดีกว่าค่ะ มืดค่ำ ถนนหนทางแต่ว่ามีไฟฟ้าเด้อ ส่งไฟให้ควายค่ะ Yes ถนนหนทาง มืดค่ำแล้วเด้อค่ะ โอ้ยมืดแห้งแล้ว นี่บ้าน YouTube คนดังก็มาอยู่เหรอ สวัสดีค่ะ ไปบอกบุญนะต้องอะไรกี่ล่ะ แต่เราไหน จีรถแล้วเหรอ สบายมีความสุข
มาดามโพ
<laughs> มาธุระมาบอกบุญแถวนี้แหละ
บอกบุญเนาะ
บอกพ่อเจ้าแล้ว
โอเคอ่ะดีแล้ว
เดี๋ยวไปบอกลุงแซบก่อน โอ้ย เฮ้ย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 อะไรเดี๋ยวเฮ้ย เบื่อปะ โอ้โหเฮ้ย อ๋อมือนี่วะ มือไหม โอ้สาวใหม่ มืดค่ำแล้ว โอ้ยมืดค่ำแล้วเด้อ มา เอา มาลุงแซบเด้ สวัสดีค่ะ ลุงแซบล่ะ โอ้เถย เอา เจอแล้ว อาจารย์เนาะ กูสงายเถย โอ้ แต่สมาให้จะเมื่อตัวเท่าอากีบนนะฉัน ไป อันยำก็ต้มปะเนาะ
มาบอกบุญเด้อค่ะ ถึงเวลาต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ มืดค่ำแล้วเด้อ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ